ในวันนี้นะคะสร้างความประทับใจแล้วก็เนื้อหาสาระเนี่ยทำให้เรารู้สึกเลยว่าการโปรแกรมหรือโฟกัสนะคะในสิ่งที่มันเป็นบวกนะมันจะทำให้เกิดพลัง แล้วก็ตัวเรามีคุณค่าอย่างมหาศาลนะคะก็อยากจะให้เราทุกคนเนี่ยนะคะพัฒนาศักยภาพภายในออกมา ดึงความเชื่อดึงความคิดของเราออกมานะคะแล้วก็รู้ว่าเรายังมีพลังซ่อนเร้นอยู่ในตัวเราอีกมากมาย ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราทำไม่ได้ค่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะ สิ่งที่ได้จากคอร์สนี้ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับผมคอร์ส NLP นี้ก็เคยได้ยินมาเยอะแล้ว ก็มาเห็น action จริงๆนะครับ แล้วก็ เป็นความลึกซึ้งของโค้ชNatt นะครับในการที่ให้แต่ละคนเนี่ยได้ค้นหา คุณค่าตัวเขานะครับ แล้วก็ความฝันจริงๆของเขา แล้วก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยมีโอกาสทำสิ่งนั้นให้เป็นจริง ขอบคุณ Coach Natt ครับ